สบายดี
สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ปูกับหลานน้อยนะครับ พร้อมกับน้องมินตรานะครับผม แล้วเมื่อนี้มากินข้าวเช้านำกัน อ้าวแนะนำเมนูหน่อย นี่คือ
คือแม่นหยัง
อันลาบหมูครับ อันนี้ลาบหมูนะครับฝีมือ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับ แล้วก็อันนี้หมกสมอง เจ้าเก่านะครับ
มัก
แล้วก็ลาบหมูกินกับผักสดๆจากข้างสวนของเรานะครับผม
บำรุงสมอง
จากผักสดๆมีมะเขือมะแตง แตงตลาดดอกนะครับผักหอมตลาดผักหูเสือผักขี้เลือดผักหยังต่างๆ
บำรุงสมองขนาดนี้ก็ยัง จื่อหยังบ่ได้
<laughs> มาครับกินข้าว ไปนำคุยกันไปพร้อมเนาะ ตามสไตล์พ่อใหญ่สัมฤทธิ์เนาะโอ้
อืม งัวเข้าสวนซุมื้อ
<laughs> งัวเข้าสวน ลาบหมูอ่ะลองชิมดู ครั้งแรกที่เราได้ชิมฝีมือผมนะครับ จักแซ่บบ่แซ่บบ่ <laughs> เนี่ย ครับ ลาบหมูชิมก่อน เมนูแบบนี้มันจะได้กินสมุนไพร ใบพลูคาว ใบ ตุ่ม ลาอุ ผักอีเลิศ แล้วก็เบิ่งหูเสือผมเด้อ หูเสือมีเดือนใหญ่ๆ ผักบุ้งก็งาม ผักบุ้ง บำรุงสายตา
บำรุงตาหวาน
มะเขือคืน นี่หมักถั่วหมักหอมหมักแตงนะครับ
บำรุงตาหวานผักบุ้ง
ตาหวานตาหวานมา <laughs> เท่าเรามันก็เลียวเห็นก็คือเฮ็ดให้คือบำรุงสายตาให้ตาเฮาดีนะ เฮ็ดให้ตาหวานเนาะแจ๊ก มื้อนี้ คิดอยากกินลาบครับก็คือคิดอยากกินลาบกิน เป็นเมนูที่เป็นลาบนะครับ เป็นลาบเป็นโชคเป็นลาบนะครับ นะ หามีโชคมีลาบเนาะ ใส่ผักเข้าไปหลายๆนะครับเมนูกินผัก หมูบด50 บาทหนัง20 บาทมาเฮ็ดแล้วก็ได้2จาน70 บาทนะครับ
กินหมดบ่ข้าว
<laughs> เดี๋ยวเน้นไปทั้งผัก
เจ้าสิอิ่มญ้อนผัก
แม่น ผักนี่มัน ยาสมุนไพร ที่วิเศษมาก ทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็น สมุนไพร เดี๋ยวจักหน่อยนะครับฝนงานๆจักหน่อย ส่วนข้างบ้านก็คงจะเขียวชอุ่มอีกรอบนึงเนาะ ช่วงนี้มันฝนอยู่ หว่านไว้ก็ บ่ได้กิน <laughs> เหลือ มีแนวมากินผักอยู่2ตัวกำจัดบ่ทันได้อยู่นี่มีไก่2ตัวอยู่นี่นะครับ หว่านไว้พอดีมันงามมันก็บ่ตอดกินเบิด ผักหอมเปรย์ ผักหอมบัว ผักหอมเปรย์ผักหอมบัวผักหอมป้อม ปุ่มใส่เลย ที่จริงตุ้มนี่ก็อัน ซอยใส่ในลาบแล้ว ก็มากินเป็นผักได้คือกัน
ใบเตย
เตยกินข้าวเตย
มีอะไรกินบ้าง
อ๋อมาดู มานี่ก่อน อ่ะว่าไง
สวัสดีค่ะ หนูใบเตยค่ะหนูจากกันค่ะ
ทำไมตื่นสายจังวันนี้
ชื่นใจเหรอ
แม่ตื่น
เพราะว่ามันเป็น วัน
วันหยุด
หยุด โอเคอ่ะ <coughs> ปูซื้ออันนี้ไว้มามีปิ้
ปิ้งตับ
งตับกับอันปิ้งตับกับอัน ปิ้งปลาดุก
ปิ้งปลาดุก
เพราะว่าปูรู้ว่าหนูกินเผ็ดบ่ได้อยู่ปูเลยซื้อมาให้นำแล้วก็พะโล้ก็อุ่นกินพะโล้ นี่พะโล้อยู่ในซื้อไว้แต่เมื่อวานครับซื้อให้ร้าน พะโล้ไข่พะโล้ มาดูดิโชว์ดิ
โคตรเย็น
อันนี้เท่าไหร่กันนะ
ยี่
40 บาท40 บาทมีไข่อยู่2หน่วย
เอ้าอุ่นยังไงอ่ะ
เปิดแก๊สแล้วก็เอาหม้อน้อยนะมาใส่เทใส่แล้วก็ต้ม
อ๋อจะอุ่นให้
แล้วแม่มินตามอุ่นให้ นี่ ก็ปิ้งซื้อมาไว้หลานครับ ปิ้งตับกับปิ้งปลาดุก ผักหลายกินยังบ่คูอยู่
ผักอะไรบ้าง
เยอะเลย ผักเยอะๆ
หอมแตงกวามะเขือ
ถั่ว
ถั่วฝักยาว
ผักหอมใบเลื่อยผักเลิศ แล้ว หูเสือ
โอ้ยทรงผม
อยากตัดผมไหม อยากไหม
ดูทรงผมไหม
อยากตัดอยู่
ทรงผมจัง
เรื่องราวกลับมาแล้วเหรอ
จะตัดหรือจะทำให้มันยาวยาวแล้วก็หวีเอา อยากให้มันอยากหวีเอาเลยหรือว่าอยากจะตัดผมม้าเหมือนเดิม
ตัดผมมาแต่ไม่ตัดผมข้างหลัง
ตัดแต่ผมม้า
ปูหนูกินข้าวเจ้าได้ไหมเนี่ย
อืม ก็กินข้าวเจ้าตัว
อ่ะข้าวเหนียวไม่ได้กิน
ข้าวเหนียวไม่ได้นึ่ง
ไม่ได้มา
ไม่ได้มา กินข้าวเช้ามื้อนี้ อ๋อครับ
อ้าว
มันยังร้อนอยู่หนูมาด้านข้างปู่ก็ได้มะ เอาเก้าอี้เขียวมา
ทำไมได้นานจัง
<laughs>
40หรือ20อะไร
ของก็แพง แพงแพง
แพงขึ้น แพงขึ้นแพงเลย
บ่มีทางว่าสิลงหรอกคันถ้ามันได้ขึ้นแล้วก็มันก็สิขึ้นตลอดไป
ขึ้นไปเรื่อย
ขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นแล้วก็อยู่หั่นล่ะ ติดลมบนนะครับ อ่ะหันกล้องมาทางใบเตยอีกนิดนึง
ๆหันนะ
เอิบเนี่ย <laughs> มื้อนี้หลานน้อยมากินข้าวนำละเด้ออีพ่อแม่เอ้
กินให้หมดนะจ๊ะ
ย กินให้หมดกินให้มันใหญ่เร็วๆใหญ่เร็วๆให้ได้มานึ่งข้าวหุงข้าวสู่ปู่กินโอเคบ่
ข้าว
ปู่บอกว่า ตื่นแต่เช้าเหรอ
ใช่
ทำไมถึง มันนอนเพลินเลยใช่ไหม บอก
นอนเพลินจริง
นอนเพลิน ปู่ไปธุระกลับมาแล้วหลาย รายการแล้ว บองแรงบองแรง
นัว
<laughs> งอกกับสวน <laughs> เมนูกินผัก สมุนไพรใกล้ตัว เดี๋ยวลองชิมลาบหมูปะ
กินเผ็ดไม่ได้ใช่ไหม
อร่อยไหม กินข้าวแซ่บครับ
อันนี้จะบีบมะนาวใส่ดิ
ไอ้ <coughs> บักนาวข้าวคั่วเกลือผงชูรส
ผักทำไมมันดังกึบกึบกึบ ทำไมผักมันกรอบจังเลย
ผักมันใหม่เลย เด็ดมาจากข้างสวนใหม่ๆ เรือปู จะ ทำให้มันเขียว ให้ฝนเบาๆกว่านี้ก่อน ปลูกไว้กินอย่างเดียวครับพี่น้องขายบ่เป็น <laughs> ใส่เอาเลย ขอบคุณพี่พ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนนะครับที่ให้ เกียรติติดตามนะครับ ช่อง YouTube น้อยๆของเฮานะครับทั้ง3ช่องนะครับ บ่ว่าจะเป็นปู่กับหลานน้อย มินตาสาวลาว Channel และก็ฮักคำของ Channel นะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับที่ ติดตามเบิ่งให้นะครับถ้าบ่มีพี่น้องนะครับถ้าบ่มีพี่น้องบ่มีผู้เบิ่งก็คงจะบ่มีช่อง น้อยๆนี่เกิดขึ้นมาเนาะครับ เป็นกำลังใจของ พวกเฮาก็คือพี่น้องนี่แหละนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากแหน่เด้อครับฝากกดติดตามให้แหน่เนาะ กดติดตาม ช่องละนะครับ กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพราะว่า ลงคลิปปั๊บมันก็จะเด้งเตือนนะครับเผยมาเบิ่งติดตามในการใช้ชีวิตของครอบครัวเฮา มันเป็นการใช้ชีวิตนะครับเป็นการใช้ชีวิตจริงๆแบบบ่ได้สร้างขึ้นมานะครับอยู่จริงกินจริงอยู่จริง ใช้ชีวิตจริงๆใน ครอบครัวของเฮานะครับแต่ละมื้อแต่ละเว้นสับเปลี่ยนกันไปบ่คือเก่าดอกนะครับ เอาสำหรับมื้อนี้เนาะ ข้าวมื้อนี้กับลาบหมูหมกสมองนะครับส่วนใบเตยมื้อนี้ใบเตยหลานน้อยมากินข้าวนำเพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ เป็นวันอาทิตย์ก็เลย ได้มากินข้าวนำ ปู่ก็ซื้อนี่ล่ะมาไว้ให้ตั้งแต่มื้อวานนี่ล่ะมื้อวานนี่ก็ซื้อ แนวอยู่แนวกินมาให้สู่กินแลงแล้วก็ซื้อนี่เผื่อไว้พร้อมนะครับเพราะว่า ผมก็วางแผนไว้ว่าผมในอาหารเช้านี้ผมจะลาบหมูนะครับลาบหมูก็เลย ซื้อของ ที่มันบ่เผ็ดที่ร้านกินได้แล้วก็ซื้อปิ้งมาไว้นะครับเพื่อว่า ยามหิวยามหยังก็ได้หยิบได้กินได้ทันทีตลอดมื้อนะครับก็คือเป็นปิ้งหมูปิ้งนะ ว่า
FC คนใหม่จะมาไทยเหรอ
FC คนใหม่ คนไหน
ป้าป๋าพูดให้ฟัง
FC คนใหม่จะมาไทยเหรอก็เขาไม่ได้ติดต่อปู่มาเขาติดต่อพ่อหนูไปเหรอ เอามาก็มาตัวก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมสำหรับผู้ที่จะมาเยี่ยมมายามครอบครัวของ ปู่กับหลานน้อยนะครับ
เขาบอกว่าจะพาไปเที่ยว
เหรอเขาบอกว่าจะพาไปเที่ยวก็พาก็พาตัวเนาะพาก็มาก็ยินดีถ้าปู่ติดงานปู่ก็ไปไม่ได้ เพราะงานของปู่ก็มี
เยอะ
ถ้ามาก็ต้องนัดล่วงหน้า นัดล่วงหน้าว่าวันไหนเราจะได้ว่างบ้าง เราจะได้ลงล็อกคิวไว้
ใบเตยกินแต่ ข้างใน
กินแต่ไข่แดง ใบเตยมักไข่แดงใบเตยบ่มักไข่ขาว นะครับพี่น้อง มากินแต่ไข่แดงไข่ขาวเฮ็ดเป็นอปอไอแป <laughs> ปูเสียดปูแล้วบัดนี้
ข้อยล่ะบ่กินใน
อ้าว บ่กินในกินในนอก
อืม
กินในร้านนะ
บ่บ่ บ่
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
มันหวานเตไข่หยังไข่พะโล้
ไข่พะโล้เขาใส่น้ำตาลหวาน โอเคนะครับผมก็ยาวพอสมควรเนาะสำหรับคลิปนี้พิเศษก็คือมีใบเตยมานั่งกินด้วยเนาะ คงจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนสำหรับกินข้าวเช้านี้เนาะไว้เจอกันในคลิปต่อไปดีกว่าเนาะ สำหรับมื้อนี้ผม พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ปู่กับหลานน้อยแล้วก็พร้อมน้องมินตาสาวลาว Channel นะครับผมขอ ลาไปก่อนขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สบายดี